เลขเด็ดพ่อปู่ฤาษีสิงห์มาแล้วงวดก่อนถูกเต็มๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชาวตลาดตาแงะ จังหวัดสุรินทร์ แห่กราบไหว้ แก้บนพ่อปู่ฤาษีสิงห์ ขอเลขเด็ดอีกงวด หลังถูกเต็มๆงวดก่อน ที่อาสมพ่อปู่ฤาษีสิงห์ตั้งอยู่ภายในตลาดตาแงะ ตรงข้ามตลาดชายแดน ช่องจอม เลขที่ แปดสิบสาม หมู่ ห้า ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวิเชียร ชูก้า อายุ หกสิบเก้า ปี เป็นเจ้าของตลาดและได้นำชาวบ้าน นำธูปเทียน ดอกไม้และผลไม้ต่างๆ มาทำพิธีเซ่นไหว้รูปปั้น พ่อปู่ฤาษีสิงห์ โดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมที่พ่อปู่ฤาษีสิงห์ชื่นชอบเป็นพิเศษ ตามที่ร่างทรงระบุ มากราบไหว้บูชาในวันพุธซึ่งเป็นวันที่พ่อปู่ฤาษีสิงห์โชคลาภงวดสิ้นปีที่ผ่านมาโดยเลขธูปจีนคือเลข หกเก้าแปด นักเสี่ยงโชคจึงนำตัวเลขดังกล่าวไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค ทั้งเลข หกเก้าแปด เก้าหก หกเก้า เก้าแปด แปดเก้า หกแปด แปดหก เลขที่ร่างทรงถามชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเซ่นไหว้คราวก่อนว่าหนึ่งปีมีกี่วันชาวบ้านตอบว่า สามร้อยหกสิบห้า วันจึงได้นำตัวเลข สามหกห้า ห้าหก หกห้า สามห้า ห้าสาม หกสาม สามหก ไปเสี่ยงโชค และถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเลข สามหก ไปตามๆกันจึงพากันมาเซ่นไหว้ พ่อปู่ฤาษีสิงห์ที่ให้โชคลูกหลานในครั้งนี้ และต่างก็ไม่พลาดที่จะจุดธูปเทียนเพื่อขอเลขอีกครั้งเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคในงวด สิบเจ็ด มกราคม หกห้า นี้ว่าธูปจีนปรากฏเลข แปดหกศูนย์ นักเสี่ยงโชคจีนนำเลข แปดหกศูนย์ แปดหก หกแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด หกศูนย์ ศูนย์หก ไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบสำหรับพ่อปู่ฤาษีสิงห์เป็นที่เคารพนับถือของชาวตลาดตาแงะเป็นอย่างมากเพราะเชื่อกันว่าเมื่อชาวบ้านมาขอพรและขอโชคลาภมักจะสมหวัง และร่างทรงระบุว่าพ่อปู่ฤาษีสิงห์ได้สิงสถิตอยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปีแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก